สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับ พี เอฟ Level ไฟว์ Channel กับเกม Yulgang จุติยุทธภพเลือดใหม่กันอีกเช่นเคยนะครับผมซึ่งวันนี้เนี่ยเราไม่ได้มีการอะไรมาเพิ่มเติมหรอกนะครับแต่ว่าจะมารีวิวนะครับผมในตัวของเซตประดับกันละกันนะครับเผื่อบางคนเนี่ยกำลังจะคิดอยู่นะครับผมว่าจะทำตัวของเซตประดับดีไหมนะครับซึ่งเซตประดับเนี่ยหลักๆนั้นนะครับเราสามารถผลิตได้นะครับผมโดยช่างควบคุมไฟนะครับมันจะเป็นเซตที่จะเพิ่มศักยภาพต่างๆให้กับตัวละครตรงนี้เนี่ยก็มีหลายคนเนี่ยนะครับผมก็คงจะได้ยินกันมาบ้างแล้วนะครับว่าทุกอาชีพเนี่ยก็ควรจะมีเซตประดับไว้นะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยผมก็เพิ่งทำเสร็จไปสี่ชิ้นเนาะก็จะเป็นตัวของแหวนสองข้างต่างหูสองอันนะครับผมส่วนตัวสร้อยเนี่ยยังทำไม่เสร็จนะครับแต่ก็จะนำมารีวิวให้ดูประมาณนึงก่อนละกันนะครับว่าทำแล้วเนี่ยมันดีขึ้นแค่ไหนมันเก่งขึ้นแค่ไหนนะครับถ้าหากพร้อมแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆของเกม Yulgang จุติยุทธภพเลือดใหม่กันด้วยนะครับ เกมมือถือสมัยนี้เนี่ยเป็นเกมที่มักจะต้องใช้เวลาในการเล่นและเวลาในการบอทหรือว่าเวลาในการเปิดเกมทิ้งไว้นานๆค่อนข้างที่จะเยอะมากในปัจจุบันเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นตัวของเกม Roblox ต่างๆนะครับผมอ่ะหรือว่าเกม อาร์ โอ เอ็กซ์ อาร์ โอ เอ็ม หรือเกม Bleach Brave Soul นะครับผมหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เป็นเกมอื่นๆที่ผมอาจจะยังไม่ได้เล่นด้วยซ้ำนะครับผมซึ่งมันต้องใช้งานในเรื่องของการบอทอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับผมวันนี้เนี่ยผมขอเสนอโปรแกรม UgPhone นะครับเป็นแอปพลิเคชันที่สามารถช่วยให้เพื่อนๆเนี่ยฟาร์มได้อย่างง่ายขึ้นแล้วก็สะดวกมากขึ้นด้วยนะครับผม UgPhone เนี่ยจะเป็นแอปพลิเคชันที่เป็นระบบ Cloud Phone นะครับผมมันเปรียบเสมือนเราเนี่ยมีมือถือเพิ่มขึ้นมาอีกเครื่องหนึ่งที่จะสามารถนำไปทำการเปิดบอทหรือ auto farm ในเกมต่างๆที่พูดถึงก่อนหน้านี้ได้ทั้งวันทั้งคืนตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยถึงแม้ว่าเราจะปิดมือถือทิ้งไปแล้วปิดคอมทิ้งไปแล้วปิดเน็ตทิ้งไปแล้วตัวเกมก็ยังคงฟาร์มให้เราอยู่ตลอดเวลาและมันเหมาะมากๆสำหรับคนเล่นเกมในสมัยนี้นะครับถ้าหากว่าไม่อยากจะให้มือถือเสียไวหรือว่าไม่อยากจะเปลืองเงินค่าไฟมากเกินไป UgPhone เนี่ยจะค่อนข้างตอบโจทย์มากๆนะครับราคาในการใช้งานเนี่ยเริ่มต้นเพียงแค่วันละสิบบาทเท่านั้นนะครับผมถ้าหากว่าใครสนใจในการดาวน์โหลด UgPhone ก็สามารถดาวน์โหลดได้ที่ลิงก์ใต้ description นะครับผมหรือว่าใส่โค้ด level ไฟว์ เพื่อรับส่วนลดได้ ยี่สิบบาท หรือจะนำไปทดลองในการใช้งานก่อนได้เช่นกันนะครับ หลักๆเลยนะครับอันนี้เนี่ยก็ต้องขอเตือนเพื่อนๆไว้ก่อนละกันนะครับสำหรับใครที่อยากจะทำตัวของเซตประดับนะครับเราต้องทำความเข้าใจกันก่อนว่าเซตประดับตรงนี้เนี่ยมันจะมีแบ่งแยกทั้งหมดนะครับผมเป็นสองระดับด้วยกันนะครับโดยระดับแรกเนี่ยมันจะเป็นเซตที่มีเลเวลเจ็ดสิบนะครับผมอ่ะอันดับแรกเนาะเซตที่มีเลเวลเจ็ดสิบกับอันดับที่สองนะครับผมมันจะเป็นเซตที่มีเลเวล เก้าสิบ นะครับผมทั้งหมด สอง เซตด้วยกันนะครับโดยเซตประดับตรงนี้เนี่ยก็จะแบ่งแยกอาชีพด้วยนะครับผมอ่ะแบ่งแยกอาชีพในการทำด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวของนักดาบกระบี่ทวนธนูหมอนินจานะครับจะมีแบ่งแยกเป็นสองประเภทแล้วนะครับและประเภทที่สามนะครับผมเซตประดับเนี่ยมันก็จะมีแบ่งแยกตัวของฝ่ายด้วยนะครับอย่างเช่นฝ่ายธรรมะเนี่ยมันก็จะอยู่ตรงด้านบนนะครับผมก็คือเซตบนๆเลยนะครับส่วนฝ่ายอธรรมเนี่ยก็จะต้องลงมาด้านล่างหน่อยนะครับเผื่อว่าใครที่กำลังจะทำอยู่ก็ให้สังเกตตรงนี้ให้ดีๆก่อนนะครับและส่วนสุดท้ายนะครับที่ต้องเข้าใจนะครับแล้วก็ดูให้ดีๆก็คือเซตประดับนั้นจะมีแบ่งแยกสองเซตด้วยกันนะครับเซตแรกนะครับผมจะเป็นเซตที่นำไปต่อสู้กับตัวของพวก monster ต่างๆนะครับจะเป็นเซตลอบสังหารนะครับผมกับเซตที่สองนะครับจะนำไปเล่นในการต่อสู้กับผู้เล่นหรือ พี วี พี นะครับจะเป็นเซตต่อสู้นะครับของทุกอย่างวัตถุดิบทุกอย่างนั้นใช้งานเหมือนกันหมดแต่ถ้า craft มาผิดประเภทเนี่ยก็บอกได้เลยว่าเวลาใส่แล้วเนี่ยเอฟเฟกต์เซตเนี่ยจะไม่แสดงผลนะครับอันนี้ก็คือสิ่งที่เราควรจะรู้กันก่อนนะครับ ต่อมานะครับผมตัวของเซตประดับที่ผมได้ทำมานั้นนะครับจะเป็นเซตประดับที่ใช้งานในการฟาร์มมอนเป็นหลักนะครับผมซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ใช้เสร็จมาทั้งหมดสี่อันแล้วเนาะเวลาเราใส่ครบสี่เซตนะครับจะได้ damage ต่อ monster เนี่ยจะแรงขึ้นนะครับในกรณีที่ใช้วิชาโจมตีนะครับใส่สองชิ้นนะครับผม damage เพิ่มขึ้นหนึ่งร้อยแต้มใส่สี่ชิ้นนะครับ damage เพิ่มขึ้นอีกหนึ่งร้อยแต้มได้ อี เอ็กซ์ พี เพิ่มขึ้นอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมอ่ะถ้าหากว่าใส่ครบห้าชิ้นเนี่ยก็จะมี damage ต่อ monster เพิ่มขึ้นอีกหนึ่งร้อยแต้มนะครับผมมีพลังป้องกันเพิ่มขึ้นอีกและมี อี เอ็กซ์ พี เพิ่มขึ้นอีกนะครับและนอกจากนี้เองเซตประดับนะครับผมที่เราเนี่ยควรจะทำเอาไว้เพราะว่ามันจะทำให้เราเนี่ยสามารถเล่นในคอนเทนต์ พี วี พี หรือว่าการฟาร์มได้ง่ายขึ้นนะครับเพราะว่ามันจะทำการอัปเกรด skill ต่างๆของเราเนี่ยให้มีประสิทธิภาพเพิ่มมากขึ้นซึ่งจะเริ่มจากตัวของ level skill ตอนเลเวลเจ็ดสิบเจ็ดถ้าเป็นของกระบี่นะครับจะเป็นตัวของอินทรีทยานฟ้าสังหารมารนะครับกับถ้าหากว่าเราใส่ครบห้าชิ้นแล้วเนี่ยมันก็จะอัปเกรดตัวของ skill level แปดสิบแปดนะครับบุปผาโรยรานะครับให้มีความสามารถที่เพิ่มมากขึ้นนะครับแต่ถ้าหากว่าในกรณีที่เป็นเซต item นะครับผมที่เป็นเซตเก้าสิบขึ้นไปเนี่ยมันก็จะอัปเกรดตัวของ skill อื่นๆเพิ่มเติมไปอีกนะครับที่เป็นอีกหนึ่งระดับก็คือหมื่นกระบี่สังหารนะครับกับตัวของหักกระบี่ไร้เสียงนะครับตรงนี้เองเนี่ยก็ต้องสังเกตดีๆด้วยละกันนะครับว่า skill ที่มันอัปเกรดขึ้นมาเนี่ยเราใช้งานได้หรือยังนะครับเรียนได้หรือยังนะครับถ้าหากว่าเรียนได้แล้วนะครับก็จะมีคุณภาพเพิ่มมากขึ้นนะครับแล้วตัวของ skill เหล่านี้นะครับเวลามันอัปเกรดขึ้นมานั้นมันจะมีเพิ่มความสามารถอะไรบ้างนะครับโดยเซตที่ผมใส่เนี่ย ก็คือเซตของอินทรีทยานฟ้าสังหารมารใช่ไหม เวลาเราใช้ skill นะครับผมมันจะทำให้การโจมตีกับ monster เนี่ยมันจะมีเป้าหมายที่โจมตีเนี่ยเพิ่มมากขึ้นนะครับจากปกติโดนทีละตัวนะครับก็จะกลายเป็นโดนสองตัวนะครับผมรวมถึงบุปผาโรยราด้วยแต่อันนี้เนี่ยยังใส่ไม่ครบห้าอันนะครับบุปผาโรยราเนี่ยก็ยังไม่ได้เปิดขึ้นมานะครับผมอ่ะตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวเราไปทดสอบความแตกต่างกันหน่อยละกันนะครับว่าระหว่างมีเซตประดับกับไม่มีนะครับเวลาฟาร์มแล้วเนี่ยมันจะแตกต่างประมาณไหนเดี๋ยวย้ายไป channel ที่ไม่ค่อยมีคนก่อนละกันเนาะมันจะได้เห็นกันได้ง่ายมากขึ้นนะครับ อ่ะเดินออกมาข้างๆเมืองนิดหน่อยนะฮะมีจุดให้ฟาร์มบ้างไหมนะฮะ ขอเป็นจุดที่แบบว่าไม่ค่อยมีใครมาวุ่นวายละกันนะครับเอาเป็นจุดนี้ละกันนะครับเป็นหมีสองตัวเนาะซึ่งตรงนี้เนี่ย อ่าอาจจะต้องเริ่มจากตรงไหนก่อนนะฮะอาจจะต้องแบบว่าเปลี่ยนเป็น skill ที่แบบว่ามันยังไม่ส่งผลเซตของประดับละกันนะครับยังไม่ส่งผลเซตของประดับละกันซึ่งตรงนี้เนี่ยผมจะใช้เป็น skill ล่าสุดที่ผมได้เรียนไปแล้วนะก็คือบุปผาโรยรานะครับอันนี้ยังใส่ไม่ครบห้าอันนะครับให้เรามาดูว่าเวลาฟาร์ม อี เอ็กซ์ พี ต่อนาทีเนี่ยมันจะต่างกันมากน้อยแค่ไหนนะครับอ่ะเดี๋ยวตรงนี้ก่อนเลยนะครับผมปล่อยฟาร์มไปปุ๊บ อันนี้เนี่ยก็จะฟาร์ม monster นะครับผมจะสังเกตได้แล้วว่าจะตีโดนแค่ทีละตัวเท่านั้นนะครับ damage จะอยู่ที่ประมาณ สี่พัน นะครับผมโดยประมาณเนาะ สี่พัน damage นะฮะบางครั้งก็อาจจะเด้งแรงหน่อยจากตัวของปราณนะครับเกือบเกือบ ห้าพัน กันบ้างเนาะแล้วดู อี เอ็กซ์ พี ที่ได้รับต่อนาทีละกันนะครับมันอาจจะต้องแบบว่าปล่อยระยะเวลาไปอีกสักนิดนึงก่อนนะกันนะครับเพราะว่าตัวของ อี เอ็กซ์ พี เนี่ยมันยังไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่นะครับตอนนี้จะอยู่ที่ สามแสน กว่าๆเดี๋ยวมันจะค่อยๆ drop ลง drop ลงลงไปเรื่อยๆนะฮะอ่ะ drop ลงไปเรื่อยๆนะครับผมตรงนี้เนี่ยขอแค่ประมาณหนึ่งนาทีละกันนะครับว่าจะได้ประมาณไหนดูกันไปก่อนละกันนะครับแต่ตรงนี้เนี่ยก็ดีอย่างหนึ่งก็คือถ้าหากว่าเป็นตัวของ skill ที่เลเวลสูงหน่อยเนี่ยมันจะปิดมอนได้ค่อนข้างเร็วนะครับแต่เราจะให้ดูด้วยว่าความต่างของ damage ของ skill เนี่ยมันต่างกันมากน้อยแค่ไหนนะครับเหมือนจะนิ่งๆแล้วนะครับตอนนี้เนี่ยจะได้อยู่ที่ สามแสนหนึ่งหมื่น นะครับผมหรือว่า สามแสน ต่อนาทีนะครับ ดี พี เอส ที่ทำได้จะอยู่ที่ประมาณนี้เลยนะครับผม สองพันแปดร้อย ต่อวินาทีนะครับผมอันนี้ก็จะเริ่มนิ่งแล้วนะ มันใกล้จะครบหนึ่งนาทีแล้วนะครับผมอ่ะแต่ว่า อี เอ็กซ์ พี เนี่ยยังคงลดอยู่เรื่อยๆนะครับ อี เอ็กซ์ พี ยังลดอยู่เรื่อยๆนะเพราะว่ามันยังไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่นะฮะ แต่ให้คิดซะว่ามันตีกลมๆว่าประมาณนี้ละกันนะครับ damage ก็ประมาณ สองพันแปดร้อย ถึง สามพัน นะฮะเดี๋ยวต่อมานะครับเดี๋ยวเราก็จะมาใช้งานในตัวของ skill นะครับที่มีการอัพขั้นแล้วนะครับนั่นก็คือตัวของอินทรีทยานฟ้านั่นเองนะครับ skill นี้เนี่ยนะครับถ้าหากว่าเราดูความแตกต่างในเรื่องของเลเวล skill นะครับมันจะเห็นได้ว่า damage เนี่ยจะต่างกันเยอะมากนะครับอันนี้เนี่ยจะมี damage ต่อ monster นะครับผมอยู่ที่ สี่ร้อย นะครับผม damage แต่ถ้าหากว่าเป็นบุปผาโรยรานะครับจะอยู่ที่ ห้าร้อย damage กันเลยทีเดียวนะครับผมคือต่างกันเป็นหลักร้อยเลยนะครับแต่ว่าตัวของ damage ที่ทำออกมาได้นะครับเดี๋ยวเราจะเดินลากมอนมาให้อยู่ใกล้ๆกันก่อนนะครับผม อ่ะดูนะเวลาโจมตีเนี่ยจะโดนสองเป้านะครับตัวเลขจะขึ้นเป็นสองแถบนะครับผมนี่เห็นไหม Damage จะเพิ่มขึ้นเป็น สอง แถบนะครับ เราจะเห็นได้ว่า ดี พี เอส เนี่ยจะค่อนข้างต่างกันแล้วนะ ดี พี เอส เนี่ยก็คือจาก สองพันแปดร้อย นะครับทำได้ประมาณเกือบเกือบ ห้าพัน ถึง หกพัน กันเลยทีเดียวนะครับ และการปิดมอนเนี่ยมันจะปิดมอนได้ทีละ สอง ตัวนะครับผมเออการปิดมอนมันจะตีปิดมอนได้ สอง ตัวนะครับ แต่ว่า damage เนี่ยมันก็จะลดหย่อนลงหน่อยนะครับ โดย skill ที่เราใช้ตอนแรกเนี่ยเซน skill level แปดสิบแปด ใช่ไหม มันจะตีฮิตรวม สองฮิตเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สี่พัน จนถึง สี่พันห้าร้อย เนาะ อ่ะ สี่พัน ถึง สี่พันห้าร้อย เกือบเกือบ ห้าพัน นะครับ แต่ skill อินทรีทะยานฟ้าเนี่ยเวลาโดน สองฮิตแล้วเนี่ยบางครั้งก็ขึ้น สี่พัน นะครับ แต่บางครั้งก็ สามพันห้าร้อย สามพันหกร้อย เนาะ damage ก็อาจจะ drop ลงหน่อยนะครับ แต่ในเรื่องของความเร็วในการฟาร์มเนี่ยจะเห็นได้ว่ามันจะเก่งขึ้นค่อนข้างเยอะนะครับ ตัวของ อี เอ็กซ์ พี เนี่ยโดยเฉลี่ยนะครับเกือบเกือบ สี่แสน กันเลยทีเดียวนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยมันควรจะขึ้นถึง สอง เท่าด้วยซ้ำนะครับ เพราะว่ามันปิดมอนได้ทีละ สอง ตัว แต่ด้วยความที่ว่า skill กระจายนะมันไม่ได้กระจายโดน elite นะครับผมมันก็กระจายโดนพวกมอนนะฮะจะเห็นได้ว่า elite เนี่ยเกิดไม่ทันกันเลยทีเดียวนะครับผมเออต้องวิ่งตีไปนะครับ ตรงนี้ก็จะได้ อี เอ็กซ์ พี จากพวกมอนเพิ่มเติมด้วยนะครับ แล้วก็ damage ในการฟาร์มเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้น อันนี้ก็จะเป็นข้อดีนะครับผมของการทำเครื่องประดับนะครับ แนะนำว่ายังไงเนี่ยก็ควรจะทำกันไว้ทุกคนนะครับผมยิ่งอาชีพที่มีตีเป้าเดียวแบบเราเนี่ยบอกเลยว่าเรามีเอาไว้เนี่ยค่อนข้างที่จะสบายมากนะครับ เพราะว่านอกจากการฟาร์มแล้วเนี่ยในเรื่องของการลงหอคอยนะครับก็จะง่ายขึ้นด้วยใช่ไหมเพราะในช่วงของหอคอยเนี่ยถ้าหากว่าเราไปชั้นที่สูงขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ยตั้งแต่ชั้น สี่สิบ หรือ สี่สิบห้า แล้วผมก็จำไม่ได้เหมือนกันนะ มันจะเริ่มมี monster เนี่ยออกมา สอง ตัวแล้ว แล้วถ้าเราไม่ใช่อาชีพดาบที่มันตีทีละ สอง เป้าหมายเนี่ยมันก็จะเคลียร์มันไม่ทันนะครับถ้าหากว่า damage เราช้าเกินไปเนาะเราเนี่ยมี skill ที่มันตี สอง เป้าเนี่ยก็จะช่วยในเรื่องของการฟาร์มพวกนี้เนี่ยจะง่ายขึ้นด้วยนะครับยิ่งลงดันลงอะไรพวกนี้ก็จะเคลียร์มอนได้เร็วขึ้นนะครับอันนี้ก็จะเป็นข้อดีเลยนะครับผมในเรื่องของเซตประดับนะฮะ และถ้ายิ่งใครนะครับผมอันนี้เนี่ยผมทำเป็นเซตตีมอนมานะเพราะว่าผมเน้นฟาร์มอย่างเดียวผมไม่ค่อยได้สนใจในเรื่องของ พี วี พี เท่าไหร่นะครับผมก็เลยจะใส่ในเรื่องของการตีมอนเป็นหลักเนาะสองชิ้นสี่ชิ้นนะครับสัปดาห์หน้าก็คงจะได้ชิ้นที่ห้ามาละขาดอีกนิดหน่อยนะครับผมเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเพชรไม่พอเนาะเรามีเพชรอยู่เพียงแค่ประมาณอ่าพันหนึ่งนะครับผมเหลือจากตรงนู้นนะครับเดี๋ยวก็ต้องขาดอีก สี่พันเนาะคิดว่าสัปดาห์หน้าก็คงจะครบแล้วนะครับถ้าหากว่าใครเนี่ยที่เล่นกับผู้เล่นนะครับผมแล้วก็ทำเป็นเซตตีคนขึ้นมาเนี่ยบอกเลยว่าอันนี้เนี่ยตีคนก็จะแรงขึ้นไปอีกนะครับเพราะว่ามันจะได้ในเรื่องของการป้องกันกับเลือดที่ค่อนข้างสูงนะครับผมนี่ป้องกันกับเลือดนะครับแล้วก็ damage เพิ่มเติมที่เอาไว้สู้กับคนเนี่ยค่อนข้างที่จะสูงนะครับการที่จะนำไปเล่นกับผู้เล่นเนี่ยก็แนะนำว่าทำเป็นเซตต่อสู้เนี่ยจะดีกว่า แต่ข้อเสียอย่างเดียวก็คือเซตต่อสู้เนี่ยมันอาจจะตีมอนไม่ค่อยแรงนะครับผมอันนี้เองเนี่ยก็ตัดสินใจเอาแล้วกันนะครับผมว่าเราเนี่ยจะเล่นไปทาง way ไหนนะครับอันนี้ผมเน้นฟาร์มอย่างเดียวเลยนะครับไม่ค่อยไปอะไรมากเนาะก็ในเรื่องของรีวิวนะครับผมเซตประดับก็จะประมาณนี้ละกันนะครับ สุดท้ายนะครับถ้าหากว่าใครมีคำถามอะไรนะครับเกี่ยวกับตัวของเกม Yulgang นะครับก็สามารถสอบถามกันได้เอาไว้ใต้คอมเมนต์ละกันเนาะอาจจะยังไม่ค่อยไปได้ไกลสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าฟาร์มช้านะครับไม่เหมือนอาชีพอื่นๆแล้วก็ของไม่ค่อยเยอะด้วยนะครับยังไงก็จะตอบเท่าที่ได้ละกันนะครับถ้าหากคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆของเกม Yulgang จุติยุทธภพเลือดใหม่กันด้วยนะครับยังไงวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับบ๊ายบายเพื่อนๆทุกคน